จริงๆแล้วเนี่ยไม่เฉพาะแคลเซียมนะหมอมองว่าการที่เราจะซื้ออาหารเสริมมาทานเนี่ยเราต้องดูว่าเขาเป็นฟอร์มอะไรชนิดไหนเพราะว่าแต่ละฟอร์มเนี่ยประสิทธิภาพแตกต่างกันเลยบางฟอร์มแตกต่างกันอย่างมากนะครับแต่ถ้าจะพูดถึงแคลเซียมฟอร์มที่ไม่อยากให้ซื้อมาทานกันเลยก็คือฟอร์มที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตลองพลิกฉลากดูเนาะแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเป็นแคลเซียมในฟอร์มที่มันเป็นหินปูนตัวแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้น้อยแล้วก็ยังมีผลเสียในเรื่องของหลายๆคนทานแล้วจะมีเรื่องของการท้องผูกหรือว่ามีกรดไหลย้อนได้นะจริงๆแล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดแคลเซียมเหล่านี้เนาะในที่เป็นแบบหินปูนเนี่ยนะพอดูดซึมเข้าไปในหลอดเลือดเราแล้วเนี่ยถ้าไม่มีตัวนำพาเขาอย่างเช่นวิตามิน K2 เนาะนำพาเขาไปกระดูกเนี่ยเวลาเขาไปล่องลอยอยู่ในหลอดเลือดเนี่ยเขาก็จะไปเกาะตามหลอดเลือดเนาะเพิ่มความเสี่ยงในการที่หลอดเลือดมันจะเสื่อมหลอดเลือดจะแข็งตัวเพราะว่าแคลเซียมที่เกาะตามพวกหลอดเลือดต่างๆหรือแคลเซียมที่อยู่ในเต้านมอะไรต่างๆเหล่านี้พวกนี้มันเป็นหินปูนนะครับที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยแคลเซียมในฟอร์มนี้หมอเลยไม่ได้แนะนำให้รับประทานฟอร์มที่หมอแนะนำให้รับประทานที่สุดคือฟอร์มที่เรียกว่าเป็นคีเลตแคลเซียมหรือเป็นแคลเซียมอะมิโนคีเลตง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นแคลเซียมเนี่ยที่เกาะอยู่กับโปรตีนแคลเซียมฟอร์มนี้จะสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้มากที่สุดได้ดีที่สุดให้เลือกทานเป็นฟอร์มนี้